หัวข้อ สองจุดห้า นะครับ เป็นวัฏจักรของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เป็นการทำงานที่เป็น transcritical ก็อยู่แถวจุดวิกฤตนะครับ อุณหภูมิที่อุณหภูมิวิกฤตนะครับด้านต่ำนะครับ อุณหภูมิวิกฤตที่ต่ำเนี่ยของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสามารถดูได้จาก พี เอช diagram รูปที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็รูปร่างของลักษณะของเส้นอุณหภูมิคงที่นะครับ ใกล้จุดวิกฤตเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมของระบบที่มันคาดไม่ถึงนะครับ ในย่านนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปนิดนึงนะอ่ะมันเป็นอันนี้คือ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น Mollier diagram สำหรับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ รหัสในทางที่เป็นสารทำความเย็นนี่ก็คือ อาร์ เจ็ดสี่สี่ นะครับ อันนี้เป็น transcritical cycle แล้วก็มีอุณหภูมิที่คอยเย็นอะลบสิบนะครับ แล้วก็อัดไปจนถึงความดัน หนึ่งร้อย บาร์นะแล้วก็ไปที่จังหวะระบายความร้อนนะครับ จังหวะหล่อเย็นอะเอ่อที่ สี่สิบ องศา ก็คือมันมันทำงานอยู่ระหว่างอุณหภูมิลบสิบกับ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ข้ามจุดวิกฤตด้วยนะครับเอ่อตัวนี้เป็น พี เอช diagram ใช่ไหม อันนี้เป็น saturation liquid line อันนี้เป็น saturation vapor line จุดนี้จุดวิกฤตจุดวิกฤตของคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ถ้ามาทำงานที่ สี่สิบ ก็แปลว่ามันเลยจุดวิกฤตไปแล้ว นั้นเราก็จะเห็น พี เอช diagram อยู่ตรงนี้เนาะนะ evaporator นะครับ compressor นะครับ condenser แล้วก็วาล์วลดความดันนะครับ เขาบอกว่าช่วงที่เกินจุดวิกฤตไปมันมีพฤติกรรม unexpected ก็คือคาดไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาบรรยายยังไงต่อนะครับวัฏจักรเนี่ยมีการคายความร้อนทิ้งที่ สามสิบเอ็ด นะถ้าถ้าวัฏจักรที่คายความร้อนทิ้งที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเนี่ยก็จะมี ความสามารถในการทำความเย็นเนี่ย ต่ำกว่า มากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ ตอนที่ condense condensing เอ่อ condenser ทำงานที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ทำความเข้าใจนิดนึง เอ่อ วัฏจักรนี้นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไปคายความร้อนทิ้ง ก็คือถ้าเกิด เอ่อ condenser temperature อยู่ที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย มันจะมี ความสามารถในการทำความเย็นเนี่ย ต่ำกว่า ตอนที่ condenser temperature เป็น ยี่สิบเจ็ด มากๆเลย เออ นี่ก็แปลกดี เพราะว่า อ๋อ ถูกละ ก็คือถ้าอุณหภูมิของ ถ้าอุณหภูมิของ condenser มันสูงมากๆ ก็แปลว่า ก็แปลว่า เอ่อ วัฏจักรจะมีประสิทธิภาพต่ำลงนะ อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวก่อน ทำให้ดูก่อน ถ้าเอาอย่างนี้ สมมติถ้าเกิด condenser temperature เนี่ยมีมีค่าต่ำใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ สมมติ สมมติ เอ่อ อุณหภูมิอยู่แถวยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ภูมิอยู่แถวยี่สิบเจ็ดก็อยู่แถวแถวนี้เนาะ ถ้าเกิดเราวาด พี เอช diagram ที่อุณหภูมิ แถวแถวยี่สิบเจ็ดเนี่ย condenser อยู่นี่ใช่ไหม นั้นเวลามันผ่านวาล์วลดความดันก็จะลงมานี่ สมมติความดันต่ำอยู่ที่เดิม แล้วก็อัดเป็น superheat แบบนี้นะครับ นะ เราจะเห็นเนี่ย cooling effect ไอ้ตรง refrigeration effect ตรงเนี้ย คิว แอล ที่อยู่ในช่วงนี้ มันก็จะมากนะครับ แต่ถ้าเราขยับขึ้นไปที่ความดันสูงขึ้น ไอ้ตัววัฏจักรนี้ครับ มันจะ สุดที่นี่เนาะ แล้วก็ วาล์วลดความดันอยู่นี่นะ เพราะฉะนั้น คิว แอล จังหวะที่เราเพิ่ม คิว แอล จังหวะที่เราเพิ่มอุณหภูมิของฝั่งคอนเดนเซอร์ขึ้นไป ในขณะที่รักษา อุณหภูมิฝั่ง evaporator เท่าเดิมเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่า คิว แอล มันลดลงเนาะ นึกออกไหมครับ อันนี้ เอ่อ ก็เป็น ถ้าดูในแง่คาโนเนี่ยก็ เข้าใจได้นะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงต่ำมันอยู่ชิดกันเนี่ย ซี โอ พี จะสูง ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงต่ำมันอยู่ห่างกันเนี่ย ซี โอ พี จะต่ำก็เป็นไปตามนั้นจริงนะครับ นี่ก็ทบทวน thermo นิดหนึ่ง นี้เขาบอกว่า แต่ถ้าเกิดขึ้นไปเกินกว่าจุดวิกฤตแล้วเนี่ย แก๊สมันไม่ condense ครับ นะ พอแก๊สไม่ condense ก็คือ แล้วมันก็จำเป็นที่จะต้องเอาตัวมันกลับมาอยู่ที่อุณหภูมิที่มันสามารถจะ reject heat ได้ ซึ่งก็คือแถวๆสามสิบ นี้ถ้าเกิดก๊าซถ้าเกิดเราทำความเย็นให้กับก๊าซลงเช่นที่ สี่สิบ องศาเนี่ย ตามรูป สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ตัว refrigeration effect ก็คือความสามารถในการทำความเย็นเนี่ย ก็จะใกล้เคียงกับตอนที่เรากำจัดความร้อนที่ สามสิบ องศา แต่ว่าพลังงานที่ใส่เข้าไปมันก็จะสูงกว่านะครับเดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่ค่อยเก็ต ถ้าเกิดเราอัดขึ้นไปที่ สี่สิบ ถ้าเกิดเราอัดขึ้นไปที่ สี่สิบ คือสูงกว่า critical นิดหน่อยนะครับ เขาก็บอกว่าเอ่อแล้วเดี๋ยวนะ อัดขึ้นไปที่ สี่สิบ แต่ว่าคูลมาจนถึง สามสิบ เนี่ย เอ่อเขาบอกว่าไอ้ cooling effect ก็ไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ว่าเรากลับจะต้องเสียพลังงานช่วงที่ช่วงที่อัดที่คอมเพรสเซอร์เนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ก็ถูกต้องเนาะ อัดไปจนถึง critical point อ่ะงานเท่านี้นะครับ งานเท่านี้ แต่ถ้าอัดไปถึง สี่สิบ งานก็จะมากขึ้นใช่ไหมครับ งานก็จะมากขึ้นเมื่อเทียบกับของเดิม แต่ว่า cooling effect ตรงนี้ ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะอันนี้ก็ที่เขาพยายามจะพูดเนาะแต่ว่าตอนที่อัดขึ้นไปแล้วเนี่ยแก๊สไม่ condense เพราะว่าย่านข้างบนเนี้ยมันเป็นอะไรนะ มันเป็นสารที่เป็นสถานะ ที่แยกไม่ออกระหว่างของเหลวกับไอเนาะอ่ะเดี๋ยวอ่านต่อก่อนนะ นี้ในวัฏจักรที่แสดงให้เห็นเนี่ยก๊าซเนี่ย cool ก็คือเย็นลงนะครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเป็น สี่สิบ เนี่ย ที่ความดันคงที่ที่ หนึ่งร้อย บาร์นะใน heat exchanger ที่เราเรียกว่าเป็น gas cooler เนี่ยนะครับการเกิดขึ้นของของเหลวนะ การฟอร์มตัวของของเหลวเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่มันขยายตัวลงสู่ความดันต่ำ อันนี้ก็สามารถที่จะไปเดินระบบได้นะ ที่เรียกว่าเป็นการเดินระบบซึ่งออกแบบสำหรับการทำงานที่มันข้ามช่วงวิกฤตเนาะ ข้ามจุดวิกฤตเนาะ มาสู่ย่านที่เป็น sub critical mode ได้ ก็คือข้ามจากเกินวิกฤตลงมาที่ sub critical นะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นวัฏจักรอัดไอแบบหนึ่งแหละนั้นที่ ที่สภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำๆเนี่ยนะครับตัว gas cooler ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคอนเดนเซอร์ของวัฏจักรอัดไอนั่นแหละโอเคก็อืมลักษณะก็คืออันนี้นะ cooling ตรงนี้ใช่ไหม evaporator อัดขึ้นไปจนถึงประมาณร้อยบาร์นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ก๊าซเย็นลงใน gas cooler ใช่ไหมแล้วก็มาลดความดันลงนั้นพฤติกรรมมันก็เหมือนเหมือน vapor compression cycle ธรรมดานี่แหละเนาะแต่ทีนี้เดี๋ยวหาคำตอบต่อก่อน cooling effect เนี่ย คิว แอล ช่วงนี้มันก็เหมือนเดิมแหละเนาะแต่ว่าเราเห็นว่างานที่ต้องอัดที่คอมเพรสเซอร์นี่มันก็มากขึ้นอีกใช่ไหมเพราะเราต้องอัดขึ้นไปถึงร้อยบาร์เลยนี่เดี๋ยวลองดูคำอธิบายเขาว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้เนาะทั้งทั้งที่จริงๆถ้าเราอัดแค่นี้มันก็ใช้งานน้อยกว่าใช่ปะถูกไหมเดี๋ยวลองอ่านดูต่อว่าเขาอธิบายยังไงต่อเนาะ